สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Like a bluebird with his heart removed, lonely as a train. I've run just as far as I can run. If I never see the good old days shining in the sun, I'll be doing fine and then some.
สวัสดีครับพบกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและรายการสมุดโคจรเวลาเที่ยงครึ่งแบบนี้เหมือนเดิมครับแล้ววันนี้ผมกับคุณเพชรกรุณพลยังอยู่กันที่ประเทศเบลเยียมครับจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้พาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขันฟุตบอลของลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยซุปเปอร์สตาร์แข้งทองของเมืองไทยจากนั้นก็พาคุณผู้ชมไปยังเมืองคุกคลาเมืองชนบทเล็กๆที่สวยงามแฝงไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่มากมายเลยทีเดียวที่สำคัญผู้คนที่นั่นยังน่ารักมากๆเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นเราก็ออกเดินทางต่อเพื่อจะมายังเมืองบรูชเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเวนิสแห่งยุโรปเหนือและระหว่างทางเราได้ผ่านเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีความสวยงามไม่แพ้กับกรุงปารีสเลยทีเดียวผมกับคุณเพชรไม่รอช้าแวะเข้าไปเยี่ยมชมกันทันทีครับ
และขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่เมืองเกนส์ครับเขาว่ากันว่าถ้าพูดถึงความงดงามของการวางผังเมืองและความโดดเด่นในเชิงสถาปัตยกรรมแล้วในยุโรปปารีสนี่โดดเด่นมากๆแต่เมืองเมืองนี้ครับเขาบอกว่ามีความสวยงามไม่แพ้ปารีสเลยทีเดียว
ครับ เมืองนี้ไม่ธรรมดาด้วยพี่จ๊อบเมืองนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองมหาวิทยาลัยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเจอตึกรามบ้านช่องสถาปัตยกรรมเก่าๆมากมายไปหมด
ครับ ครับ คุณผู้ชมลองชมความงามของเมืองเกนส์ครับ มีคลองอยู่รอบๆเมืองเลยทีเดียวนะแล้วก็มีปราสาทเก่าๆมีโบสถ์เก่าๆมีอาคารเก่าๆ เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือจัตุรัสที่มีชื่อว่าเซนต์บาฟและด้านหลังเรานี้นี่คือวิหารเซนต์บาฟอันเป็นที่มาของชื่อจัตุรัสแห่งนี้ในอดีตนั้นใครจะไปใครจะมาอะไรไงก็จะมาที่บริเวณจัตุรัสแห่งนี้
เส้นบ๊อบ อ่าฮะ
มีความคึกคืนคึกคักมากๆเลยทีเดียวร้านรวงที่อยู่ด้านขวามือเรานี่ครับก็จะเป็นโครงอาคารแบบเก่าๆชอบอะไรฮะ
มายุโรปแล้วผมชอบอ่ะ ชอบแบบสถาปัตยกรรมเขายังเก็บอยู่
ชอบอารมณ์ประมาณนี้
อ่า
ด้านหลังอันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะเป็นหอนาฬิกาที่สูงเป็นอันดับ 2ของประเทศเบลเยียมสวยงามมากๆด้านบนสามารถขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ขึ้นมาชมความสวยความงามของเมืองได้เลยทีเดียวไล่ไปเรียงไปด้านหลังครับคุณผู้ชมครับใครที่เคยไปฝรั่งเศสไปปารีสมาแล้วนึกถึงมหาวิหารนอเทอร์ดามอันนี้มองไปลักษณะใกล้เคียงและคล้ายคลึงกันมากๆนี่คือจัดว่าเป็นมหาวิหารใหญ่ที่ใช้ประกอบศาสนกิจหลักของเมืองก็ว่าได้ก็คืออยู่ด้านหลังนู่นเราจะเห็นแล้วว่ามันไล่เรียงกันมา
อันดับ โห อยู่ติดๆกันหมดเลยนะเนี่ย
นะ อันเหตุผลนั่นเนื่องมาจากว่าที่นี่เป็นเมืองโบราณอนุรักษ์ศิลปะและที่สำคัญคือเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งการศึกษาและศาสนา
โอ้โห
คนที่นี่นับถือนิกายโรมันคาทอลิกก็จะมีการเข้าโบสถ์แล้วก็นิยมใช้โบสถ์แล้วก็มีโบสถ์แต่ละชนชั้นที่ไล่เรียงกันมาอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังแต่เนื่องเรามาถึงตรงนี้ทั้งทีแล้วขออนุญาตเดินชมเมืองอีกสักเล็กน้อยให้เห็นถึงว่าเอ๊ะทำไมนะถึงเป็นเมืองที่ถูกจัดว่าเป็นเมืองที่มีความสวยงามทัดเทียมกับมหานครอย่างปารีสได้ คุณผู้ชมครับเกิดเรื่องอุบัติเหตุขึ้นกับชีวิตอีกแล้ว
อะไรครับ
เห็นผู้คนเดินออกจากโบสถ์มาบอกว่าเฮ้ยไม่เข้าเนี่ยเสียชาติเกิด
มาไม่ถึงเลย
เราก็เลยคิดว่าเอางี้ดีไหมเอาตามสภาพนะคุณผู้ชมนะเห็นอะไรจะพยายามชี้นู่นชี้นี่ให้ดูไปเสียงดู เดี๋ยว กระจกก็จะเป็นลักษณะเป็นกระจกสีแต่งสไตล์โบสถ์อะไรเงี้ยนะรูปภาพภายในนี้เขาบอกว่าสุดยอดสุดยอดคุณผู้ชมแอบชมแล้วกันนะครับ นี่ครับเป็นภาพของรูเบนเป็นศิลปินชื่อดังของเบลเยียมครับ นี่คือภาพชื่อดังครับชื่อ A Dimension Life of Majesty ครับ ว้าว เป็นที่ตื่นตาตื่นใจคุณผู้ชมเอ้ยอย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปเสียใจแย่ผมว่านี่คือความสวยงามมากๆด้านในความอลังการรูปภาพงานสถาปัตยกรรมและอื่นๆอีกมากมายเหนือคำบรรยายงานปั้นเงี้ยโอ้โหลอยขึ้นมา
เอ้ย โอ้ โหเรียกได้ว่าสาธยายวันนี้ก็ไม่หมดครับ
นี่ผมแต่คุณชอบที่สุดชอบอะไร
สวนอีเดน
ลองลงจากตรงนั้นมาผมชอบนี่รู้ว่าไอ้ตรงที่เข้าไปแล้วมันเป็นรูปปั้นของเซนต์ต่างๆหรืออะไรหรือนักบวชบิชอปต่างๆอะไรเงี้ย
อะไรครับ อ๋อ อ่า
ผมรู้สึกว่าผมเป็นการปั้นที่สุดยอดจริงๆครับ
ต้องบอกว่าสร้างมาหลายร้อยปีแล้วยังทำได้ขนาดนี้
เพชรมีอะไรมาอวด
มีนี่ใครที่เห็นไม่ชัดก็เป็นอันนี้เลย
นี่ สวนอีเดนและนี่ <laughs> เรียกว่าสุดยอดครับอีกอันหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าจัดเป็นไฮไลท์โดยงานของฟันอิกฟันอิกนี่นอกจากวาดรูปแล้วเป็นคนออกแบบด้วย
อืม ครับ โอ้โห
ก็รูปที่เราแอบไปกระซิบให้คุณผู้ชมชมกันข้างในที่บอกว่า
ครับผม
A Dimension Life of Majestic รูปนี้ครับเป็นรูปที่เรียกว่าสุดยอดที่คุณผู้ชมเข้าไปชมมาแล้ว
อืม อ่า
สวยงามมากๆตอนนั้นก็ไปยืนตะโกนพูดกับกล้องอยู่กระจึกกระจึกกระจึก
<laughs>
เอาละและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้มาสัมผัสได้มาเห็นนะกับการที่เมืองเล็กๆเมืองนี้เมืองเกนส์ครับเดินทางท่องเที่ยวกันต่อดีกว่าไหม
ใช่
ไป
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มาเที่ยวเบลเยียมแล้วก็เมืองเกนส์เป็นอีกเมืองหนึ่งซึ่งไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับเรียกว่าประทับใจจริงๆครับช่วงหน้ามาตะลุยเบลเยียมกันต่อดีกว่าครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช น้ำยาบ้วนปากอีโมฟอร์มเหงือกดีฟันไม่เสียวอีโมฟอร์ม รองเท้าคาดัส ชัดที่จุดยืน
I know that it might sound strange, but you make my season start.
สนับสนุนการโคจรโดย FM 88.5 ลูกทุ่งไทยแลนด์ คลื่นลูกทุ่งอารมณ์ดี 24 ชั่วโมง เปปทีน Original Soy Peptide สารอาหารสำหรับสมอง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
Kept meeting my Mr. Wrong in every model.
กลับมาโคจรกันต่อครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ประเทศเบลเยียม และกำลังเดินทางไปยังเมืองบรูช เมืองมรดกโลกที่ถูกขนานนามว่าเป็นเวนิสแห่งยุโรปเหนือเลยล่ะครับ
และขณะนี้ผมก็เดินทางมาถึงเมืองบรูซเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือจุดหมายปลายทางที่เราต้องการจะเดินทางกันมา
ถูกต้องครับ
บรูซได้รับการยืนยันว่านี่คือเมืองมรดกโลก ถ้าพูดถึงเวนิส อย่างกรุงเทพก็เป็นเวนิสแห่ง
ตะวันออก
ตะวันออก แต่ที่นี่เขาบอกว่าเป็นเวนิสแห่งยุโรปเหนือเพราะฉะนั้นความสวยงามจะเป็นยังไง
ครับผม
เรื่องราวของความเป็นมรดกโลกน่าสนใจขนาดไหน แน่นอนจะต้องมาสัมผัสที่นี่ ส่วนของคุณ
ในช่วงที่เรามาเนี่ย
ครับ
มีการจัดงานเทศกาลช็อกโกแลต
ที่บอกว่าช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลกก็อยู่ที่เบลเยียม
ใช่
และช็อกโกแลตที่รวมสุดยอดไว้อยู่ในงานนี้
ถูกต้อง
และที่สำคัญบอกให้อีกเล็กน้อยครับไมเคิลแองเจโลสุดยอดศิลปินเอกของโลก เราเข้าใจว่าผลงานของเขาอยู่ที่อิตาลี
อ่ะ
ทั้งหมดแต่มันมีอะไรบางอย่างที่แพร่งพรายมาถึงหูของเราว่ามันเกี่ยวข้องกับความเป็นเมืองบลูส์แห่งนี้
จริงเหรอ
เราจะต้องรีบตามไปสืบหาให้จงรู้ณบัดนี้เตรงเตรงเตรง
เตงเตรงเตรง
จะพาคุณผู้ชมเดินผ่านประตูเมืองโบราณของเมืองบรูซเพื่อย้อนอดีตเข้าไปสู่เมืองมรดกโลกครับ
So you mean you just
คุณผู้ชมครับและที่ผมกำลังเดินข้ามสะพานมานั้น ข้างล่างบริเวณนี้นี่คือ The Love Lake แปลง่ายๆ คือเป็นทะเลสาบแห่งความรักในสมัยก่อนนั้นนะครับมีความเชื่อเป็นนิทานปรำปราเล่าสู่กันฟังว่ามีหนุ่มสาวคู่หนึ่งรักกันมากแต่ไม่สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันได้
โอ้
ทำให้ทั้งสองตัดสินใจที่จะจบชีวิตด้วยการจับมือกันแล้วโดดน้ำ
โห
เพื่อจะได้ไปพบกันในภพหน้าคนในละแวกนี้ก็ยังเชื่อกันว่า จิตวิญญาณของหนุ่มสาวคู่นั้นไม่ได้ไปไหน
ยังอยู่
หากแต่ยังอยู่ที่บึงแห่งนี้เพื่อที่จะดูแลความรักซึ่งกันและกันก็เป็นความรักที่โรแมนติก
พี่จ๊อบครับจริงๆแล้วในภาษาเบลเยียมเนี่ยมีสองความหมาย
ครับ
ความหมายหนึ่งก็คือความรักอย่างที่คุณบอกนั่นเองแต่อีกความหมายหนึ่งคือความว่าสาธารณะคุณบอกว่ามันเป็นแม่น้ำแห่งความรักแต่จริงๆแล้วมันเป็นแม่น้ำสาธารณะสองความหมายไงแล้วแต่คุณจะเลือกคนที่เลือกความหมายความว่ารักเนี่ยเขาว่าเอ๊ะมันต้องเป็นแบบนี้นะเลยก็แต่งเรื่อง
ขัดผมมาขัดผม และจินตนาการตามไป
ใช่เฉย
แต่ว่าคนในนี้เขาก็เล่ากันแบบนี้และความเชื่อที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามายืนอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าเราโยนเหรียญลงไปแล้วเราก็อธิษฐานการใดเราจะสมหวังในความรัก
จริงหรือเปล่า
ขอทุกคนสมหวังกับความรักมีความสุขสนุกสนานกับชีวิตอย่าไปเคร่งเครียด
Say goodbye to all your pain and sorrow. Say goodbye to all those lonely nights.
เดินถัดมาอีกสักนิดเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาเจอกับบริเวณลักษณะเป็นคลองหมดเลยนะ
ใช่
แล้วก็มีเป็ดมีห่านมีหงส์
มีหงส์
แล้วอันนี้ทำให้เรารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยครับว่านี่แหละคือความเป็น
เวนิส
เวนิสแห่งยุโรปเหนือแล้วก็คุณได้เสียงม้ารถม้าไหมรถม้าก็วิ่งกันก๊อบแก๊บก๊อบ้แก๊บก๊อบแก๊บแบบนี้ฮะ
ยุโรป โอ น่ารัก
Sometimes you feel like you can't win. Sometimes you feel so isolated. You'll never have to feel that way again.
มีประวัติอีกแล้วอย่างที่เห็นว่านี่มีห่านมีหงส์มีอะไรต่างๆมากมายในอดีตนั้นมีกษัตริย์โรมันที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งมีชื่อแม็กซิมิลันแม็กซิมิลันนี่เขาก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆก็มาแต่งงานกับราชินีที่อยู่ในเมืองนี้แต่ด้วยความที่ความรักของเขาเนี่ยมันต้องพรากจากกันหรือต่างๆนะทำให้เขาเสียอกเสียใจก็เลยเป็นกษัตริย์ที่บ้าสงครามก็เลยไปกู้หนี้ยืมสินชนะบ้างแพ้บ้างจนชาวเมืองเริ่มละอาเอ๊ะก็เลยรวมตัวกันจับตัวแม็กซิมิลันรวมทั้งเพื่อนสนิทเขามีชื่อว่าปีเตอร์แลนเชลด้วยความที่แม็กซิมิลันเป็นคนฉลาดแกมโกงด้วยก็เลยไปหลอกชาวเมืองว่าที่ทำสงครามทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นความคิดของไอ้ปีเตอร์แลนเชลเนี่ย
ครับ อ้าวโยนขี้นี่
เอาไปประหารซะเขาจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีชาวเมืองก็เชื่อก็ปล่อยตัวออกมาพอปล่อยตัวออกมาปุ๊บเท่านั้นแหละครับอันนี้มีกำลังทหารมีทุกอย่างพร้อมก็เลยจับชาวเมืองทั้งหมดมา
เอ้า
เพราะว่าเพื่อนที่โดนตัดคอไปเนี่ยชื่อปีเตอร์แลนเชล
ครับ
แลนเชลเนี่ยเป็นในภาษาเขาเนี่ยมันหมายถึงคอยาวก็เลยจับชาวเมืองมาแล้วจากการเสกชาวเมืองให้กลายเป็นห่านคอยาวเพื่อเป็นการทำโทษที่คนในเมืองตัดคอเพื่อนของเขา
โอ้โห
นั่นก็คือเป็นตำนานของการที่จะต้องมีห่านแบบนี้อยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
นี่คือชาวเมืองในสมัยก่อนที่ยังคงโดนเสกอยู่
ไม่ใช่แล้วล่ะมันเป็นตำนาน
Somewhere over the rainbow, skies are blue,
เป็นไงเพชรได้ feel ว่ะหงอยหงอยหงอยอีกแล้ว อาการคุณนี่ดูท่าทางหนักมากนะบางทีต้องใส่อาหารสมองเข้าไปเยอะๆนิดนึง
จริงเหรอ
สมองบางทีมันดูซึมๆหงอยหงอยล้าๆเดี๋ยวจัดให้
เออ
ดื่มเข้าไปเลยครับ แป๊บเดียวคุณจะรู้สึกสดชื่น สามารถจะพาคุณผู้ชมเดิน ท่องเที่ยวเมืองได้อย่างมีความสุขสมองโลดแล่น
โอเค
สนับสนุนการโคจรโดย Royal Hill Golf Resort and Spa น้ำนมข้าวกล้อง V-Fit อิ่มไออุ่นคุณค่าไทย เต็มอิ่มกับ summer menu แบบญี่ปุ่นที่โออิชิบุฟเฟ่
กลับมาโคจรกันต่อครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ประเทศเบลเยียมกำลังเพลิดเพลินกับความสวยงามของเมืองบรูช แต่ก็มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามผ่านทางเว็บบอร์ดของทางรายการ เป็นเรื่องของสุขภาพ ซึ่งผมว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ เขาถามมาว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดจากหลอดเลือดสมองพิการจริงหรือเปล่า และจะร้ายแรงขนาดไหน ผมว่าเราไปถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจรกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบสำหรับคำถามที่ถามว่าโรคหลอดเลือดสมองหรืออัมพฤกษ์อัมพาตมีความร้ายแรงจริงหรือไม่ เราทราบว่าปัจจุบันคนไทยทุกคนเนี่ยมีอัตราเสี่ยงสูงขึ้นต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง เพราะว่าการใช้ชีวิตของคนไทยในปัจจุบันนี้คล้ายกับชาวตะวันตกมากขึ้น ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคหลอดเลือดสมองที่พบได้บ่อยๆ ได้แก่เบาหวาน ความดัน ไขมัน การสูบบุหรี่ และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับโรคหลอดเลือดสมองที่รู้จักกันในปัจจุบันแบ่งเป็น2อย่างหลักๆ คือโรคหลอดเลือดสมองตีบและโรคหลอดเลือดสมองแตก การป้องกันสำหรับบุคคลทั่วไป ก็คือการทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การพบแพทย์โดยสม่ำเสมอเพื่อตรวจหาปัจจัยเสี่ยง ก็จะทำให้เราห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองได้ สุดท้ายนี้ขอให้คุณจ๊อบเดินทางให้สนุก เก็บภาพสวยๆมาฝากเราทุกคนด้วยนะครับ
ได้สิครับคุณหมอและผมจะเก็บภาพสวยๆงามๆไปฝากเยอะๆนะครับขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับที่นำสิ่งดีๆมานำเสนอให้พวกเราได้ตลอดเลยทีเดียวครับและถ้าผู้ชมท่านใดมีปัญหาอยากถามคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ส่งคำถามมาได้ที่เว็บบอร์ดของทางรายการได้นะครับเอาละครับตอนนี้ผมกับคุณเพชรก็เดินทางมาถึงโบสถ์ที่สำคัญอีกโบสถ์หนึ่งแล้วล่ะครับซึ่งข้างในโบสถ์นั้นเขาว่ากันว่ามีของสำคัญระดับโลกด้วยล่ะครับ
และขณะนี้เรามาถึง Church of Our Lady ครับ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีความเก่าแก่มาก
ครับ
ๆ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ราวๆศตวรรษที่ 13 นู่นน่ะเพราะฉะนั้นความสำคัญแน่นอนครับ
โอ้
ถ้าบ้านเราเรามีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งวัดย่อมเป็นศูนย์รวม
ถูกต้อง
ศาสนาคริสต์เขาก็เหมือนกันโบสถ์ก็แต่ว่าเป็นศูนย์รวมของความเจริญภายในชุมชน สิ่งอะไรที่มันเด่นสิ่งอะไรที่มันน่าสนใจก็จะถูกนำมารวบรวมไว้ภายใน และอย่างที่บอกเกริ่นกับคุณผู้ชมเอาไว้ครับ บอกว่าเป็นงานของศิลปินระดับโลกท่านหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วเราไม่พบงานของเขาออกมานอกประเทศเลย แต่เราสามารถค้นพบได้ภายในนี้ ชื่อรูปปั้นที่มีนามว่า Madonna with Child เป็นผลงานของศิลปินเลื่องชื่อ ท่านผู้นี้คือ
ไมเคิลแองเจโล
ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเลยท่านเอ้ยไปกันเถอะ
ไป
โอ้โห คุณผู้ชมครับ เมื่อเข้ามาภายในจะเห็นได้ถึงงานสถาปัตยกรรมที่ออกแบบตกแต่งได้อย่างสวยงาม และอลังการอีกทั้งภายในยังมีผลงานศิลปะที่มีทั้งงานประติมากรรม และงานจิตรกรรม ที่เรียกว่าแต่ละชิ้น สวยงามอลังการเหนือคำบรรยายใดๆทั้งสิ้นครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือความสวยงามอีกอย่างหนึ่งพอเข้ามาข้างในครับ ก็เป็นแท่นพิธีอยู่นะฮะแล้วก็มีเก้าอี้นั่งข้างซ้ายขวา
อืม
ก็เป็นการประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกครับ ดูขลังดูแบบ
ดูน่าเลื่อมใสมาก
มัน มีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้เลยแล้วเข้ามาด้านในก็จะมีรูปภาพอยู่มากมายคุณผู้ชมอย่างที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เห็นแต่ละรูปแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับบอกว่าสุดยอดจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าในความสุดยอดทั้งหมดนั้น ไอสิ่งที่สุดยอดที่สุดแล้วก็อยู่ตรงนู้น โอ้คุณผู้ชมครับนี่คืองานสุดยอดงานศิลปะของ ไมเคิลแองเจโลครับคุณผู้ชมครับนี่คืองานที่มีชื่อว่า Madonna and Child เป็นงานศิลปะชิ้นเดียวเท่านั้นครับที่หลุดออกมาจากเมืองอิตาลี
ครับ
โดยพ่อค้าวานิชชาวบลูส์นะครับที่ไปซื้องานศิลปะชิ้นนี้มาได้โดยบังเอิญแล้วก็นำมาบริจาคให้กับคนที่เมืองบรูซแห่งนี้
อืม
แล้วก็ตกทอดมาถึงทุกวันนี้ให้เราได้เชยชมกัน ถือว่าเป็นงานศิลปะที่งดงามจริงๆคุณผู้ชมครับเหนือคำบรรยายไม่รู้จะพูดได้ยังไงว่างานนี้ละเอียดอ่อนขนาดไหน
เรียกว่าเป็นโชคของเราสองคนนะครับที่ได้มาที่เมืองนี้แล้วก็ได้มาเห็นงานศิลปะที่เรียกว่าเป็นที่สุดของโลกอืม
สุดยอดใช่ไหม สุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับขออิ่มเอมกับงานแบบนี้ก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าสวยมากจริงๆครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกว่าเหนือคำบรรยายสุดยอดผมรู้สึกได้ว่านี่คืองานศิลปะที่สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมกับสิ่งที่เราได้เห็นถ้าใช้คำว่าพระพักตร์ของ มาดอนน่า
มันน่า
เรียกว่าสุดยอดเป็นงานแกะสลักที่สวยงามผ้าเป็นไงผ้าของมาดอนน่า
ผ้านี่เรียกได้ว่าริ้วหรือรอยย่นนี่เหมือนของจริงเลยนะครับรอยลึกต่างๆเนี่ย
ทำให้เรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่หินนะนี่เหมือนผ้าที่กำลังพลิ้วไหวอยู่
ใช่ ใช่
นะแล้วก็ความงดงามของพระบุตรนะก็คือ ลูกที่อยู่ของมาดอนน่านั่นเองหรือว่า
แล้วต้องบอกว่างานชิ้นนี้ทำเมื่อ 700-800 ปีที่แล้ว
เรียกว่าสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆนี่คือสมแล้วครับที่ท่านผู้นี้คือมหาศิลปินเอกของโลกเลยทีเดียวไมเคิลแองเจโล
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย อืม ถูกต้อง
และภายในถ้ามองไปเห็นสถาปัตยกรรมแล้วก็จะพอคุณลุนช่องเอ้ย
อยากให้มาถ้าใครได้มาเบลเยียม
เมืองอะไรนะ
เมืองบูช
เอาล่ะคุณผู้ชมเที่ยวเมืองกันต่อไป
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมืองบรูชเมืองมรดกโลกที่ถูกขนานนามว่าเป็นเวนิสแห่งยุโรปเหนือ เรียกว่าคุ้มค่าจริงๆครับกับการได้มาเยือน ความสวยงามและความสนุกสนานยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศไปล่องเรือชมความงามของเมืองบรูชกันบ้าง และหลังจากนั้นผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานเทศกาลช็อกโกแลตที่เรียกว่า 1 ปีมีแค่ครั้งเดียว ที่ทำเอาผมและคุณเพชรต่างตื่นตาตื่นใจกันมากเลยทีเดียวครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบรัสเซลส์ทีมประเทศไทยณกรุงบรัสเซลส์ FM 88.5 ลูกทุ่งไทยแลนด์ เสื้อผ้าสวยๆจากโคลัมเบียและจี๊ปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ปีนหัวทองปีนข้างหลังปลายปีน
ทำไมครับ
มันใช้ไงจะได้รู้ไปทั้งคู่
นี่อยากให้เห็นใช่ไหมว่าเวลาที่ทำให้ดู
อยากให้รู้ว่าเวลาเขามายืนแล้วเขาแบบอุ้ยล็อกเฟรมสวยได้เปลี่ยนแน่นี่มันรู้สึกยังไงอ่ะไปลองดูลองกันดูทั้งคู่เลยที่ถือเป็นตากล้องจะได้รู้เอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนโฟลเอาไหมอย่างนี้วันหลังชอบไหมอย่างนี้ชอบไหม
ไม่ชอบครับ
ดีมาก
ไม่สวยแล้วครับ
เปลี่ยน